Understand everything.
ถ้าเปรียบเทียบกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็คือเหมือนทิ้งโปรแกรมภาษาไทยไปแล้วก็เอาวันใหม่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
Connect all land, all around the world, right?
รู้แล้วค่ะว่าทำไมคนไทยฟังฝรั่งไม่รู้เรื่อง
ทุกคนได้นะคะก็จะเป็นโทนเสียง mood อารมณ์ action อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เวลาดูหนังแต่ว่าอย่างการรวบคำอะไรเงี้ยบางทีคนไทยก็จะไม่รู้ว่า I am แล้วก็จุดๆๆอย่างเงี้ยบางทีเขาก็แบบ am
อ๋อ นี่เนี่ยของจริงเนี่ยเราเจอเนี่ยของจริงละเออเนี่ยเป็นเวิร์กช็อปที่ของจริงว่ามันจะตอบประโยคตอบคำถามเรื่อง tone of voice and body language ได้
เราได้มารู้ว่าเออจุดไหนที่เรามุมมองไหนที่เรามีต่อภาษาอังกฤษที่ทำให้เราแบบไม่พัฒนาในภาษาอังกฤษสักทีนะคะพอมันปลดล็อกแล้วมันก็รู้สึกว่าโอเคเราเป็นคนที่สามารถพัฒนาได้